สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์วิธีลดโลกร้อนกันนะครับ สมาชิกของกลุ่มเรามีดังนี้นะครับ คนซ้ายนะครับคือนายธวัชชัยยอดมณีนะครับชื่อเล่นชื่อจูนนะครับเป็นพิธีกรนะครับ ส่วนรูปข้างๆเขาก็คือตัวเขาเองที่ยังมีผมนะครับ ส่วนตอนนี้ครับทรงผมเขาหายไปพร้อมกับสมองเรียบร้อยนะครับส่วนคนขวานะครับผมเองครับ ชื่อนายนวพลชัยชัยสำริดนะครับชื่อเล่นชื่อพีนะครับเป็นคนตัดต่อ คนนี้ชื่อจักรินยาวดำนะครับชื่อเล่นชื่อเด่นนะครับเป็นคนถ่ายนะครับ ส่วนคนที่นั่งข้างจูนนะครับหัวเห็ดนี่ชื่อ กิติพงศ์ศรีอุรัตน์นะครับชื่อเล่นชื่อฟิล์มนะครับทำหน้าที่เป็นคนเขียนสคริปต์นะครับ ส่วนคนนี้นะครับชื่อพัฒนนนท์บุญส่งนะครับชื่อเล่นชื่อพีมนะครับเป็นพิธีกรของเรานั่นเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอสัมภาษณ์กันเลยนะครับ
ขอสัมภาษณ์หนะครับว่ามีวิธีการลดโลกร้อนยังไงบ้างครับ
ใช้ถุงผ้าค่ะ ใช้บันไดแทนลิฟต์ค่ะพกขวดหรือแก้วติดเครื่องใช้ไฟฟ้าหลังใช้งาน
ขอบคุณครับ
แล้วถ่ายบ้างสวัสดีครับชื่ออะไรบ้างครับ ชื่อชีครับชื่ออะตอมครับวันนี้ผมมาถามเรื่องแบบ วิธีการลดโลกร้อนนะครับ คนละวิธีครับ
ปั่นจักรยานแทนการขับรถมอไซค์
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพรธันวา
อยู่ห้องอะไรครับ
4/3ค่ะ
ขอวิธีลดโลกร้อนมาวิธีหนึ่งครับ
ลดการใช้รถส่วนตัวค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ผมชื่อสจวิทย์อยู่ชั้นม.4 ทับ10ครับ วันนี้ผมมาถามวิธีลดโลกร้อนนะครับ ขอมาหนึ่งวิธีครับ ห้ามเผาขยะในโรงเรียนครับ ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรอยู่ห้องอะไรครับ ชื่อกราฟิกครับอยู่ห้อง5ครับ ครับผม ขอวิธีลดโลกร้อนมาหนึ่งวิธีครับ ติดโซลาร์เซลล์ครับ ที่ไหนครับ ที่บ้านครับ ครับผมครับ ครับ
ครับ
อยู่ชื่ออะไรอยู่ห้องอะไรครับ
ชื่อปกป้องอยู่4/7มาได้
ผมขอวิธีการลดโลกร้อนวิธีการหนึ่งครับ
ได้ครับ
ลดการใช้ถุงพลาสติกครับ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยดิ
ขอบคุณครับ
ขอดูหน่อย